สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่โชว์รูม Kia นะครับโชว์รูมนี้เป็นโชว์รูมเปิดใหม่เป็นโชว์รูมน้องใหม่ของช.เอราวัณเราเลยนะครับต้องบอกนะครับว่าช.เอราวัณของเรานะครับมีรถหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากอยู่ภายในเครือของเราที่เราเป็น dealer นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมสาขาชั่วคราวนะครับสาขาจริงของเรากำลังสร้างโชว์รูมอยู่ข้างๆกับ เอ็ม จี สามพัน นั่นเองนะครับและวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุกอย่างนะครับว่าถ้าเรามาที่สาขานี้เราจะได้เจออะไรบ้างนะครับแล้วก็มาเจอรถรุ่นไหนบ้าง สามารถทดลองขับได้หรือยังแล้วมีรถรุ่นไหนทดลองขับบ้างนะครับ ไปกันเลย นี่เลยคือจุดรถทดลองขับของเรานะครับรถทดลองขับของเรานะจะมี สอง รุ่นนะครับก็คือ Kia Carnival นะครับตัวนี้เป็นรถ พี พี วี เลยนะครับก็คือเหมือนรถตู้เลย อีกคันนี้ก็คือ Kia อี วี ห้า นั่นเอง ตัว Kia อี วี ห้า นะครับเป็นรถที่กำลังเป็นกระแสของ Kia เลยนะครับก็คือเอาง่ายว่าตอนนี้ถ้ารถ อี วี ครับที่ราคาไม่แรงมากนะครับราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ราคาสู้แบรนด์จีนได้เลย ก็ต้องยกให้เขาแล้วแหละเป็นรถทดลองขับนะครับที่อยู่อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็น Exclusive นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในโชว์รูมนะครับเดี๋ยวจะพามาอธิบายให้ฟังครับว่าระหว่าง สอง รุ่นนี้ที่มีของ Kia นะครับแต่ละรุ่นย่อยมีรุ่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นนี้ตอบโจทย์กับพวกเรายังไงราคาเท่าไหร่บ้างแล้วก็มีโปรโมชั่นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเจอกันในโชว์รูมกันเลยครับ เลี้ยวเข้ามานะครับจอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับข้างๆกันกับดีพอกับมาด้านนี่แหละจอดเสร็จปุ๊บนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ประตูนี้เลยนะครับ มันเป็นโชว์รูมชั่วคราวนะครับก็ได้อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรมากมายนะครับแต่ผมมองว่าโชว์รูมของเรานะครับเป็นโชว์รูมที่บรรยากาศดีนะครับเงียบสงบนะครับแล้วก็ตัวโชว์รูมเปิดแอร์ฉ่ำแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูนะครับรถในโชว์รูมมีรุ่นอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้ตัว test drive ครับจะเป็นตัวท็อปนะจะเป็นตัวท็อปให้ทุกคนได้ test เลยในเรื่องของตัว Exclusive ด้วยนะครับแล้วก็ Kia Carnival ก็เป็นตัวท็อปแต่ภายในนะครับเราจะมีตัวเริ่มต้นให้ทุกคนได้ชมกันนะครับอย่าง Kia Carnival ตัวนี้ราคาไม่แรงครับราคาอยู่ล้านแปดได้รถคันใหญ่แบบนี้ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้ไปใช้แล้วนะครับและอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Kia อี วี ไฟว์ นะครับตัวนี้ก็มันจะมีอยู่ สี่ รุ่นย่อยนะครับซึ่งผมมองว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดใน สี่ รุ่นย่อยนะครับรุ่นนี้คือรุ่น Earth Long Range นะครับ Earth Long Range เนี่ยเขาจะเป็นแบบรถไฟฟ้าที่มีขนาดแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ แปดสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะครับที่สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง หกร้อยหกสิบห้า กิโลนะคิดดูแต่รุ่นนี้จะเป็นขับ สอง นะตัวท็อปจะเป็นขับ สี่ ตัวขับ สี่ ก็เลยวิ่งได้น้อยกว่านั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะได้ระยะทางที่วิ่งมากกว่า แล้วก็ออปชั่นใกล้เคียงกันเลยแค่ไม่แตกต่างเลยนะครับล้อแม็กเท่ากันขนาดรถเท่ากันเซ็นเซอร์ทุกอย่างระบบความปลอดภัยขั้นสูงมีครบพร้อมกันทั้งหมดนะครับทีนี้ผมจะมาแยกย่อยให้ทุกคนได้ฟังนิดนึงนะครับว่าใน สี่ รุ่นย่อยของตัว Kia อี วี ไฟว์ นะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับทำไมผมถึงต้องอธิบายรุ่นนี้ให้ทุกคนฟังนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้ามองถึงเรื่องแบรนด์ Kia แล้วนะครับผมมองว่าหลายคนอาจจะเล็งมาที่รถไฟฟ้าคันนี้แล้วนะครับหลายคนต้องการรถครอบครัวรถ เอส ยู วี ที่มีออปชั่นเจ๋งๆ ที่สู้แบบแบรนด์จีนได้เลยนะครับแล้วก็ราคาก็สู้แบรนด์จีนได้ ยังไงก็ต้องยกให้แบรนด์เกาหลีแบรนด์นี้แล้วก็ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับอ่ะตัว Kia อี วี ไฟว์ นะครับเขาจะมีอยู่ สี่ รุ่นย่อยด้วยกันให้เลือกนะครับมีตั้งแต่รุ่น Light รุ่น Air นะครับรุ่น Earth Long Range แล้วก็รุ่น Earth Exclusive นะครับอย่างรุ่น Light กับรุ่น Air ครับเขาจะเป็นตัวเริ่มต้น สอง ตัวนะครับที่เป็นแบตขนาดเล็กนะครับประมาณ หกสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับซึ่ง หกสิบสี่ กิโลวัตต์เนี่ยเขาจะวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับผมมองว่ามันเพียงพอแน่นอนกับรถไซส์ขนาดนี้นะครับกับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ล้านสองนะครับและ สอง รุ่นนั้นนะครับเขาเป็นรถที่อย่างตัว Air นี่ผมชอบมากครับออปชันนี่อยู่ครบเลยมีซันรูฟให้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยรอบคันนะครับมีเบาะไฟฟ้ามีครบเกือบทุกอย่างแล้วนะครับเลยมองว่ารุ่น Air ก็สำคัญราคาหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันกับรุ่น Light ราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันและ สอง รุ่นนั้นนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยมีส่วนลดให้อีก หนึ่งแสนบาทนะครับเท่ากับว่ารุ่นเริ่มต้นเหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วก็รุ่น Air ที่เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งแสนบาทเป็นหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนั่นเองตัดมามาอีกรุ่นนี้ครับรุ่นนี้คือรุ่น Earth Long Range กับรุ่น Earth Exclusive Earth Long Range นะครับเขาจะเป็นขับสองแต่ Earth Exclusive เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับซึ่งตัวขับสองล้อรุ่นนี้ครับผมมองว่ามันดีตรงที่ว่ามันได้ระยะทางถ้าเราต้องการขับรถไกลๆได้ระยะทางเยอะๆก็ต้องยอมเขาจริงๆครับเพราะเขาสามารถวิ่งได้ถึงหกร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยสามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพียงแค่สามสิบหกนาทีเท่านั้นทุกคนคิดดูชาร์จเร็วด้วยนะครับแล้วก็เดินทางได้ไกลมากๆนะครับจุดเด่นของเขาเลยก็ออปชันทุกอย่างไม่ต้องห่วงครับออปชันสู้รถสัญชาติจีนได้แน่นอนครับผมในเรื่องของรถประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโชว์รูมของเราต้องบอกครับว่าเรากำลังจะเปิดแบรนด์นี้เพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับแล้วรถเพิ่งมาลงให้ทุกคนได้ชมกันถ้าใครอยากทดลองขับนะครับ walk in เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาได้ถ้าคุณมาโชว์รูมนะครับคุณจะได้ทำอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยนะครับอันดับแรกที่เรามาเจอเลยครับมาเจอโชว์รูมของเราแบบนี้นะครับแล้วผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเซลล์ที่จะพาทุกคนไปทดลองขับกันนะครับใครอยากทดลองขับยังไงก็ต้องมาเจอเซลล์ก่อนใช่ไหมครับผมถ้าเราจะมาทดลองขับเราต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมมานะครับอย่างแรกเลยคือต้องเตรียมใบขับขี่มานะครับแล้วก็เอามาให้น้องๆถ่ายเอกสารทำเอกสารนะครับแค่เซ็นนิดๆหน่อยๆครับเซ็นว่าต้องการทดลองขับแล้วก็ไปทดลองขับได้เลยนะครับรถทดลองขับของเราก็มีให้อยู่แล้วอยู่ที่หน้าโชว์รูมแล้วไปทดลองขับกับใครโอเคครับเดี๋ยว ตามผมมาได้เลยเวลาที่เรามาโชว์รูมนะครับมีโต๊ะรับรองลูกค้าครบเพียบแล้วนะครับแล้วก็ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเซลล์ของเราสาวสวยที่นี่น่ามามากนะครับบอกเลยถ้าคุณมาดูรถนะครับคุณก็จะได้เจอกับเซลล์สวยๆด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับอย่างผมมาพามาเจอเซลล์สองคนทุกคนทำความรู้จักสักหน่อยนะครับว่าเซลล์สองคนชื่ออะไรบ้างนะครับอ่ะคนแรกเลยแล้วกันขอโทษนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเซลล์น้ำฝนค่ะ
เซลล์น้ำฝนนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าใครต้องการทดลองขับนะครับก็มาติดต่อเซลล์น้ำฝนได้นะครับคนนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับการเป็นเซลล์มานานนะครับค่อนข้างช่ำชองเลยนะครับต่อให้แบรนด์ของเราจะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับแต่เซลล์เราไม่ใช่น้องใหม่นะครับคุณจะได้รับความเป็นมืออาชีพนะครับจากเซลล์ของเราทุกคนเลยนะครับอีกคนนึงครับชื่ออะไรครับผม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์โมเมค่ะ
เซลโมเมนะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ทุกคนสามารถเข้ามาติดต่อได้นะครับเวลาทดลองขับครับใช้อะไรบ้างเอ่ย
ใบขับขี่อย่างเดียว
ใบขับขี่อย่างเดียวนะครับขอทิ้ง contact ไว้หน่อยเผื่อมีลูกค้าแบบสนใจนะครับแล้วก็อยากมาทดลองขับแต่ดูแล้วไม่อยากติดต่อเบอร์ศูนย์นะอยากติดต่อเบอร์เซลล์เลยครับขอเบอร์เซลล์ด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ สามารถโทรหาน้ำฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า สอง เก้า สี่ ห้า สี่ค่ะ
ห้าสี่ห้าสี่นะครับถ้าใครสนใจอยากทดลองขับกับเซลล์น้ำฝนนะครับก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับขอเซลล์โมเมด้วยครับ
โมเมเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สาม ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ค่ะ
มาติดต่อที่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็เลือกรุ่นที่จะทดลองขับได้เลยนะครับแล้วก็ไปทดลองขับไปยูเทิร์นตรงเส้นที่จะยูเทิร์นหน้าเซ็นทรัลศาลายาครับวนกลับมาแล้วก็มาขึ้นสะพานนี้ยูเทิร์นกลับมาเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการทำความรู้จักนะครับเราก็มาเจอเซลล์แบบนี้ได้เลยนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดของโปรโมชั่นได้เลยนะครับว่าเราอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะครับซึ่งแต่ละโปรโมชั่นเนี่ยผมมองว่าโปรโมชั่นดีเพราะส่วนลดเยอะด้วยแล้วก็โปรโมชั่นในเรื่องของดอกเบี้ยก็ดีนะครับยังไงก็มาเจอกันให้ได้นะครับที่ศูนย์ Kia นะครับ ช.เอราวัณศาลายานะครับตอนนี้ก็เป็นโชว์รูมชั่วคราวให้ทุกคนมาชมกันก่อนนะครับยังไงก็วันนี้ผมพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่โชว์รูมได้ประมาณนี้แล้วนะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนมาเจาะรุ่นย่อยของรถแต่ละคันแต่ละรุ่นย่อยของแบรนด์เรานะครับว่าแต่ละรุ่นมีรุ่นย่อยยังไงบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็รวมไปถึงการทดลองขับจริงให้ทุกคนได้ชมกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับมีลูกค้ามาทดลองขับนะครับผมจะพาทุกคนมาทดลองขับแล้วก็ถามความรู้สึกจากลูกค้าจริงๆเลยว่าการขับรถของเรานะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับหากใครสนใจคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์หรือว่ากดแชร์รวมไปถึงกดติดตามไปด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ